สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพาฟาร์มกันนะครับ ในเซิร์ฟ WarZ Lastz นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีฟาร์มเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยว่าเทคนิคการมีอะไรบ้างในการฟาร์ม มีปืน PKM นะฮะ แล้วก็จะแม็กเนาะ แล้วก็ตัวนี้อย่างอันนี้เด็ดเลยฮะ ช่วยในการวิ่งนะครับ เราจะวิ่งแบบได้เรื่อยๆนะครับ เราลงกันเลยดีกว่า ครับ ตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มในเมือง Airport นะฮะ สนามบินนะครับ เป็นการฟาร์มเบื้องต้นนะฮะ พื้นฐานในการฟาร์มสำหรับผู้เล่นที่มาใหม่ใหม่จริงๆนะ สำหรับผู้เล่นเก่าก็ อาจจะเฉยๆนะฮะ ก็ดูเป็นแนวทางนะฮะ มันจะมีตัว speed ซ้ายมือนะฮะ ที่เวลาเราวิ่งมันจะลดนะฮะ เกรดมันจะลดลง เราสามารถซื้อขนมช็อกโกแลตตัวนี้ เพื่อเพิ่มในการวิ่งนะฮะ พลังงาน สังเกตซ้ายมือดีๆนะครับ ซ้ายมุมล่าง พอกดเลข4แล้วมันจะเพิ่มวันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการล่อผีมาตีนะครับ แล้วก็ยิงบอสให้ดูกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้เขาให้อะไรเราบ้างบอสอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไงจ้าเอเลย เอวิ่งดิเอนะครับในเทคนิคการฟาร์มเบื้องต้นนะฮะ ถ้าเราเจอบอสเราพยายามยืนที่สูงนะครับ ยืนที่สูงเข้าไว้หามุมยิงเอา เช่นมุมนี้นะครับ ปล่อยตีครับไม่ต้องตกใจนะฮะ เราสามารถปั๊มยาได้นะ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เวลาเปลี่ยนแม็กอยู่มันจะเปลี่ยนช้าใช่ไหมปืนนี้ เราก็สามารถสลับเพื่อเป็นการอัปเกรดให้ไวขึ้นนะฮะ ไม่ใช่อัปเกรดนะ <laughs> แบบเป็นการเปลี่ยนแม็กให้ไวขึ้นนะฮะ นี่นะครับบอสก็จะตอบฮันนี่ซิก MI พวกนี้นะครับ ปึ๊บเราก็ฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ ชิวๆสบายสบายไอ้เฮียนี่มาล่าอีกแล้วนะฮะ เราก็จะเจอนักล่าฟาร์มแต่ไม่รู้มันอยู่ไหน เมื่อเราไม่สบายใจเราก็ดิสสิครับ ครับสำหรับการฟาร์มวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เนื่องจากเมื่อกี้ตายห่าไปแล้วนะฮะ <laughs> เจอดักฟาร์มนะครับ